สวัสดีครับ ผมเซลไอนะครับผมจากร้าน Thunderbike นนทบุรีครับผมวันนี้จะมาแนะนำเจ้า Suzuki V-Strom นะครับ 650 นะครับสาย touring ห้ามพลาดเลยครับรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นรถปี 17 นะครับผมราคาอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับของแต่งมาเต็มๆพร้อมออกทริปเลยครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นชิลใสนะครับ ตัวต่อชิลการ์ดไฟหน้านะครับผมสปอตไลท์นะครับ crash bar สภาพสวยครับผมคันนี้ปี๊บ3ใบเลยครับ พร้อมใส่ของออกทริปสบายเลยครับผม รถสภาพโดยรวมไม่แทบไม่มีริ้วรอยเลยครับคันนี้ ตัว crash bar มีที่ใส่แก้วน้ำด้วยนะครับผมการ์ดแน่นนะครับ สภาพสวยเลยครับ ตัวเรือนไมล์อะไรแทบไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยครับตัวนี้ หากลูกค้าสนใจนะครับ เข้ามาชมตัวจริงได้ที่หน้าร้านนะครับผมหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์หรือโทรด่วนได้ที่เบอร์ของเซลล์ไอซ์เลยได้นะครับ ขอบคุณครับ